อยู่กันที่ร้านแซ่บอีสานทูเดย์ครับ จะแซ่บแค่ไหนไปติดตามรับชมกันเลยครับ ฮ่าฮ่า อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร้านแซ่บอีสานทูเดย์เดินทางมาง่ายมากเลยครับ อยู่อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนี่เองครับ ร้านนี้มีโต๊ะให้นั่งอยู่พอสมควรเลยครับ และยังมีเมนูอาหารอีสานหลากหลายเมนูให้เลือกรับประทานอีกด้วยนั่นเองครับ ร้านนี้มีเมนูอาหารเริ่มต้นราคาที่ สามสิบ บาทครับ และมีอาหารประเภทยำ ส้มตำ ลาบ ต้มแซ่บ และอื่นๆอีกมากมายให้เราได้เลือกเลยครับ และถ้าถามว่าที่นี่ร้อนไหม ต้องตอบแบบนี้ว่าไม่ร้อนครับ เพราะที่นี่มีพัดลม และที่สำคัญมีการวางท่อน้ำเพื่อทำเป็นละอองน้ำระบายความร้อนอยู่บนหลังคาด้วยครับ หิวแล้วอะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเมนูอาหารกันเลยนะ รายการอาหารที่ผมสั่งนะครับ ก็มีไก่ย่างนมสดครับ มีส้มตำทะเล มียำไข่แดงเค็มหมูยอ และต้มยำไก่บ้านนั่นเองครับ อาหารที่นี่ราคาไม่แรงครับ แล้วก็ถ้ารสชาติเนี่ยคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้แปดนะครับผม เพราะว่ามันก็อยู่ที่รสฝีปากของแต่ละท่านด้วยนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบแนวหวานๆ ร้านนี้ก็ตอบโจทย์นั่นเอง ที่สำคัญสามารถ เลือกระดับความเผ็ดได้อีกด้วยนั่นเองครับ สำหรับคลิปหน้าจะพาไปทานที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ